เอาแล้วขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบผมเช่นเคยครับอาตี๋แดกยับครับวันนี้ครับ เราพามาแดกกันที่ในสวนหมากครับผมหลังย่าโมครับกับร้านส้มตำครับ เป็นร้านที่อยู่ริมทางมาคู่กับไนท์ครับผมร้านธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดาครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันครับวันนี้เรามาดูว่าเราจะได้แดกอะไรกันบ้างจะได้รู้กันว่า 25 ปีที่เขาการันตีนี่ยังเด็ดจริงหรือเปล่า ผมนี่จำได้ครับผมเคยกินมาตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสือครับตอนนี้ก็ นานพอสมควรครับผมเดี๋ยววันนี้ มาลองกันครับ เราก็มาอยู่กันที่ร้าน ตำป้าน้อยครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างครับผม ไปกันเลยครับ สำหรับในตอนนี้ก็ อาหารมาเต็มโต๊ะแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองแดกเลยวันนี้แดกกันให้ยับ ดูซิว่า มีอะไรที่จะว้าวอยู่บ้างและยังรสชาติเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าครับ ผมเคยชิมมาเมื่อ จะบอกว่าหลายปีมากแล้วครับที่ไม่ได้มาเดินย่านนี้เดี๋ยววันนี้มาลองกันครับว่า25 ปีคู่ไนท์ หลังย่าโมเนี่ยยังการันตีอยู่หรือเปล่า รออะไรอะแดกเดี๋ยวขอเปิดด้วย ซุปหน่อไม้ครับผม นี่ครับผม ซุปหน่อไม้นัวๆนะ สุดครับ หมูย่างฮะ ตำซั่วครับตำซั่ว นี่ครับ ตำปูปลาร้า ปัดทุ เขาบอกว่า อยากทานเผ็ดอยากแดกเผ็ดสั่งป้าเขาได้ครับผม อยาก รสชาติแบบไหน เดี๋ยว request ไปได้ครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่า ป้าแกตำพอดีแล้วครับอร่อยแล้วสำหรับผมนะ ผมกินรสนี้ แล้วก็ ที่มาวันนี้ก็ เป็นอะไรที่ผม request เลยเพราะผมอยากมาแดกมาก ต้องบอกว่าผมผ่านไปผ่านมาบ่อย แต่ ไม่ค่อยได้แวะ มาชิม ไก่ครับผมไก่ ไก่เป็นไก่ รสชาติสุดยอดมาก เด็ดเด็ดจริงๆ ยังผมไม่ยากตำปูปลาร้าผมไม่อยู่ได้แดกได้ นี่ครับ อีกอย่าง ที่มาร้านป้ากันแล้ว ไม่กินไม่ได้ นั่นคือ หมูยอย่าง นี่ครับ โคตรฟินอ่ะบอกจริง มาแดกกันให้ได้ มันไม่มีคำบรรยายใดๆ คุ้มค่า 25 ปี การันตีได้ ให้ผมไม่ได้แกล้งว่า ขนาดสถานการณ์อย่างนี้นะ ร้านป้าก็ยังมีคนทุกวันแล้วก็ยัง แน่นทุกวันด้วย เรื่อยๆ แล้วก่อนผมมาคนเต็มร้านเลย ขายไม่ทัน ครับ สุด ตึง มันแดกเลย ป้าเขามีอะไรให้ชิมหลายอย่าง เยอะแยะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว แล้ว คิดดูว่า นั่งแดกกลางไหนบรรยากาศริมทาง จะอร่อยต้องคลุกกับ น้ำส้มตำ ปูปลาร้าของป้าครับ นี่ครับ เต็มคำเต็มคำเดี๋ยว
Oh, that's hot. That's hot.
บอกว่า แซ่บ ไม่ใช่แซ่บธรรมดา โคตรแซ่บ จี๊ดจ๊าด สะใจ request ได้ บอกมึงให้ จริง ไปเลยเฮ้ย หมูยอกระโดด ผมว่านะ แม่งอร่อยทุกอย่าง ผมกินมาตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนอ่ะ นับดูดิ แม่งกี่ปีแล้วอ่ะ เป็น 10 ปีอ่ะ ต้องบอกว่า เฮ้ย แดกให้ยับ การกินที่มีความสุข ครับนี่ครับ ปัดโธ่ ยอด การันตี มันเด็ดจริงๆ บอกว่ารสชาติฝีมือป้าแกแบบ คงที่ เพราะว่าเด็ดมาก ยังมีอีกหลายเมนู ยังมีอีกหลายอย่างครับผม ใครอยากแวะ ใครอยากกินแล้วก็ แวะมาได้ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ครับ ไนท์สวนหมาก หลังย่าโมโคราช บอกตรง ผมการันตี เดี๋ยวจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ต้องสุดตีนจริง ตำไทย ตำไทย ไข่เค็ม ใช่ที่หมาย สุดยอดของจริง บอกว่า ไม่ผิดหวังทุกคำ เป็นยิบหาย บอกว่า ตำป้าจะมีหลายตำนะ ตำไทย ตำไทยไข่เค็ม ตำโคราช ตำลาว ปูปลาร้าตำซั่ว ตำป่า ซุปหน่อไม้ แนะนำ ซุปหน่อไม้ โคตรเด็ด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดครับผม ที่ อยู่คู่ไนท์ หลังย่าโม โคราช ร้านตำนัวป้าน้อย ผมก็ไม่รู้ ว่าแกชื่ออะไรทีแรก มาเลยก็เรียกแต่ป้าป้าแหละ ก็จะบอกว่าไม่มีใครจ้างมาถ่ายนะ ผมแดกเองจ่ายตังค์เองด้วย ไม่ต้องบอกว่ากูมาอวยป้าแกกูจ่ายตังค์ เนี่ยกูตังค์หมดเนี่ยกูจ่าย ไม่มีใครสปอนด้วยกูสปอนตัวเอง เรื่องอยากแดกจริง บอกทีมงานเลยบอก ไป กูขอเถอะวันเนี้ย ไอ้เหี้ยอยากแดกไม่ได้ กินมา10 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย จริง เอา คราวนี้บอกตรงสมใจอยากครับผม เนี่ย เพื่อทางบ้าน สุดยอดสุดตีนบอกตรง จะบอกว่าสุดซอยก็ไม่ใช่แม่งร้านป้าอยู่กลางซอยเว้ย ต้องบอกว่าร้านป้าแกเนี่ยอร่อยกลางซอยเว้ยตำนัวป้าน้อยเว้ย ฝากด้วยครับ พ่อแม่พี่น้องใครที่อยากชิมครับผมใครที่อยากกินอยากแดก มาเลยร้านตำนัวป้าน้อย ผมแม่งแนะนำจริง กลางซอย หลัง ยะโมไนท์ ครับผม ว่าไนท์สวนหมากหลังยะโมของเรานี่แหละ จริงเอา มาแดกกันดิ ก็สำหรับวันนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามครับผมขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ช่องอาตี๋แดกยับครับผม ทาง YouTube ครับผม เพียงพิมพ์ว่าอาตี๋แดกยับ แล้วก็เจอพวกเราและทีมงานครับผม ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะเผื่อเรามีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามกันต่อไปครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับสำหรับวันนี้ ผมอาตี๋แดกยับ แล้วก็ร้านตำนัวป้าน้อยก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไป